อย่างต่างเป้งเร็วมัน ด้วย
ลายกล้วยเลย
ดงอักษรพิษนะครับ
ลูกคนรวย
เอานี่กิน นักเรียนเพื่อนเนี่ย
นี่ไข่กำลังออก
โอ้ยค่อย
นี่กำลังออกอย่าบีบแรงอาจจะออกไม่หมดที
นั่นน่ะยังข้างล่างยังไม่แตกเทีย
อาจจะ
ลูกที่มือไหนวะ
นี่ไม่ใช่กำลังเอาจากไข่กำลังเอาจากไข่ กำลังเอาจากไข่เลยนะครับตัวนี้ออกแล้วครับ
นี่หมดแล้วไหม หมดเลยเดี๋ยว
ออกแล้วครับแล้วก็มีรู
นั่นน่ะไม่แนวที่มือแนว
แล้วก็มีรูลงรูไปแล้วครับตอนนี้
ไม่มี
มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีหมดเลยเนาะ
กำลังอ้อเลยครับตอนเนี้ยอ้อไปแล้วแล้วก็ลงรูไปแล้วตัวนี้ เอาไข่ไปก่อน
ไม่ได้ทีนี้
ไอ้ตั้งไว้ไอ้
เดี๋ยว
นั่นกองไว้
เดี๋ยวไหลปืนนี่ก่อนมันลงไปรูข้างใน
ตั้งไว้ตรงนี้ เอาตั้งเยกองไว้ดีเดี๋ยวไปนับว่า
ตี เบอร์เล่เท่ากันนะว่ามันอยู่เรือ อันนี้โอ้ได้บ่มเดียวได้เรื่องเลย
ใจแรงข้างบนกัน
เออ
นี่ก็ยี่แล้วกันนี่
เออ ได้
บอก
ทีนี้ก็ต่างคนต่างได้กันมาเรือไปหัวเว้ยกันอยู่ในนี้เลย
ระวังข้างบน
นี่เลยเพื่อนนี่ก็เอาขวดน้ำติดตรงนี้
เออนี่ไอ้มันไหลกว่า
นักกันอยู่มันจะบอกเด่นกันนะ
ไอโยนอ้อๆเลยถ้าเป็นดิ้น
ไม่ตีมันไม่ได้ตีการแต่ตีการเนาะตีไม่
ไอ้ที่ว่าทำไอ้นู่นเลยทำโรงจักรให้ตีก่อนนะ
โยนไปเดียว วางมือด้วยนะพี่น้อย
กดลงไปนู่น
รูมันเล็กมากเลย
ถ้าเด้งก็เป็นปืนจังเลย
เดี๋ยว บอกเดี๋ยว
ไม่ได้เรื่องเลย
นั่นเดี๋ยวรถยนต์มาที่หลัง
เลย
วิ่งไหนนี่ดิ
อยู่ไหนได้ดิคุยไปแต่น้องเลยไป
รูมันเล็ก
ใช้รถ เชือกผูกละลากออกไปนู่นเลย
ไม่ต้องวิ่งก็ได้เราธรรมดาเดี๋ยวก็
ใช้เชือกผูกมีเชือก
เชือกกูลากมัน
ออกไปนู่น
กูได้เชือกอยู่บ้านมั้งเดี๋ยวกูไปเลย
เชื้อพวกล้างให้ก้อนเพราะว่าอย่างไรแม่ก็ต้องทุบตรงนี้หมดเลย
เอาไปต้มไปตำไก่ดาวไก่ว่านได้ไปนะ
ได้
ปีตัวมีได้เกียร์อันนั้นมั้ง
ไก่เชือกไอ้ใหญ่ๆเนี่ย
เดี๋ยว
เอาผูกเต้าดึงออกไปเลยดึงออกไป
อ๋อน้
น้ำ
นี่ยังไม่รู้ จบ จบ เดี๋ยวเชื่ออย่าปิดอยู่นะ เชื่อขึ้นแบบนี้
ำ
แค่เราไปเอา
มา
หลัก
เดี๋ยว
ต้นปาล์มเนี่ย
ตั้งนี้นะ
ลากเอาต้นปาล์ม
เชือกผูกที่ต่ำเพราะว่า
นะ ว่าไม้ เอาเชือกผูกถึงหลายไว้ต้นปาล์ม
เออ พูดถึงนี่ถ้าหลากกับคนนั้นก็หลากรถเอาอันนี้ได้ต่อ
ไม่ใช้เชือกว่า
ลอง
เออ
เชือกผูกนู้นนั่นก็เรา
เอาไม้เล็กๆมา
นั่นเลย
ลากเลย
ฮะ
อย่างหน้าผมว่า
อ๋อ
เอาเลย
เนี่ยเล็กนะพี่เหลือเล็กอันที่จะ
เล็ก
โอ้ลึกเข้าไปใต้โคนเส้าเลยรูนี่
เหลือใช่ไหม
ยาวแล้ว
ไม่น่าจะขุดได้ขุดกระเซ้า
เล็กแล้วยาวแล้ว
ขุดกระเซ้าโห่
ตุ้ม
ต้ม
โอ้
ตุ้ม
ต้ม
ขุดเซ้าโห่ไหน
ไปนะ
เดี๋ยว
ไปนู่น
นู่นน้ำกินอยู่นู่น
ประมาณนะ
ไปนู่น
อันเอาไปตีกลางปลอง
เอามาตุ้งเอามาตุ้ง
เอาไปกินในขวดเดียวขวด
มันเทในนี้ เอาได้อย่างเลยนี่ ไม่รู้มันอยู่กี่ปีแล้วอ่ะ
วัน
จะไม่รอกี่รังนูกินแล้วแต่ยังไม่มาตีนู้
อย่าไปไม่ หนูแม่มัน
นั่นเนี่ยข้าไปปลดนั่นไปได้เลยเหรอ
แม่มันดุกดิกดุกดิกอยู่
กับเพื่อจะดี
ต้องคุดนั่นแหละต้องตีมีคนอ่อนได้ไหม
อย่างนั้นก็ ตรงไหนนั่นเลย ไม้นี้เราเหลือออกมา
ไม้นี่ก็ต้องเอา
ตรง